สวัสดีครับ ผมนายนิติกร เรืองแสงศรีนิสิตชั้นปีที่1คณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เรื่องกว่าจะมาเป็น อาชีพโปรแกรมเมอร์ครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่กับคุณนิคมนะครับผมซึ่งเป็นอาชีพโปรแกรมเมอร์นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันดับแรกนะครับผมคำถามแรกครับผมทำไมคุณนิคมถึงอยากมาเป็นโปรแกรมเมอร์ครับผม
ต้องบอกว่าต้องเริ่มไป ประมาณตอนที่อายุประมาณ15ปีนะครับก็คือตอนนั้น ทางคุณแม่ ได้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เป็นเครื่องแรกซึ่ง เหมือนจะเล็งเห็นว่าเรามีความชอบในเรื่องของ คอมพิวเตอร์ก็เลยซื้อมาให้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณแม่มีของ มีซื้อมาให้แล้วก็ได้เริ่มมีการศึกษา แล้วก็หลงรักในการที่จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม โดยเริ่มแรกเนี่ยเรา จากการเขียนโปรแกรม Basic มาก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดในเรื่องของเกี่ยวกับทั้งเรื่องของอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในในการดูแลรักษา นะครับแล้วก็พัฒนาการเขียนโปรแกรมมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
ครับผมและคำถามต่อมาครับผมแล้วเส้นทางการเริ่มต้นเป็นโปรแกรมเมอร์ของคุณนิคมเป็นยังไงบ้างครับ
เส้นทางก็คือหลังจากที่คำถามก่อนหน้านี้เนาะว่าเราเริ่มจากที่ ได้คอมพิวเตอร์เรื่องแรกตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณปวช ปีหนึ่งเนาะปีที่สามนะครับแล้วก็พอขึ้นปวส ก็เลยเห็นว่าเราก็ไม่อยากจะไปสายที่เป็นของเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เราก็อยากจะไปสาย ที่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับก็ได้ไปเลือกสาขาที่เป็นเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ก็อันนั้นก็เป็นจุดที่เราเริ่มต้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ต่อมหาลัยนะครับมหาลัยเราก็เลือกในส่วนของที่เป็น สายของเราที่เราชอบนะครับก็คือเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับพอหลังจากที่เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์เราก็ได้เรียนในการ programming หลายๆวิชา นะครับไม่ว่าจะเป็น Java C Pascal ต่างๆพวกนี้ครับทำให้เรายิ่ง มีความองค์ความรู้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะต่อยอดเกี่ยวกับงานด้าน programming ต่างๆได้แล้วเมื่อเรียนจบก็ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับจากที่ตัวเองตั้งหวังไว้นะครับ
อืมครับผมครับว่าคำถามที่สามผมก็คือหลังจากที่เรียนจบแล้วผมการสมัครงานเป็นไงบ้างครับ
อ๋อการสมัครงาน ครั้งแรกต้องบอกว่าตื่นเต้นซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกอะ ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เลยเนาะเขาให้มาเป็นเกี่ยวกับ คล้ายๆเป็น engineer นะครับแล้วก็พอทำงานมาได้ สักระยะหนึ่ง ก็พอดีแผนกข้างๆนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการ เป็นเกี่ยวกับการเขียนซอฟต์แวร์ในการควบคุมเครื่องจักรแล้วก็ การเข้ารหัสข้อมูลเนาะแล้วก็เราก็แสดงความ จำนงว่าเราอยากจะย้ายสายจากที่เป็น engineer ในการที่จะดูแลเครื่องจักรมาเป็นในส่วนของที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากการที่เราได้มาทำงานในสิ่งที่เรารักแล้วก็ ต่อยอดจากที่เราเคยเรียนสายเป็นพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มานะครับแล้วก็ ไปเรื่อยๆจน พอจากบริษัทนี้แล้วก็มีโอกาสได้ย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งซึ่งทำงานเกี่ยวด้านของโปรแกรมเมอร์โดยตรงนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ บริษัท telecom บริษัท AIS นะครับก็ มีโอกาสได้มาเขียนโปรแกรมในหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผมและคำถามสุดท้ายนะผมแล้ว
อืม
อัตราเงินเดือนที่ได้ผมเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของอัตราเงินเดือนเนาะ เมื่อเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นเงินเดือนที่ไม่สูงเนาะจำได้ว่าเป็น Engineer ประมาณ 9,000 นะครับแล้วก็พอได้มาเปลี่ยน สายงานของ โปรแกรมเมอร์นะครับก็ ช่วงนั้นก็ต้องบอกว่านับถอยหลังไปประมาณสัก30ปีนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มต้นที่ 9,000เนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็ขยับมาเป็นหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนเกี่ยวกับ บริษัท แล้วก็เรามีการเติบโตในสายงานเรามีการไป training มากขึ้น เรามีประสบการณ์ซึ่งเงินเดือนจะแปรผัน ตามประสบการณ์นะครับแล้วก็ หน้าที่รับผิดชอบนะครับ จนสุดท้ายตอนเนี้ยก็ เงินเดือนสามารถที่จะกระโดดไปจนถึง หลายหมื่นบาทในช่วงปลายแบบปลายๆนะครับ ปลายปลายหกหลัก นะครับ
ครับผม ผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิคมมากครับผมที่มามอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจะเป็นโปรแกรมเมอร์มากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม ครับผมผมต้องขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ